วันนี้จะพามาชมนะครับบอนไซลู่ลมที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่คือไม้ประจำชาติของไทยนะครับบอนไซตะโกของอาจารย์เบิร์ดนครปฐมนะครับต้นนี้มีลักษณะเด่นนะครับก็คือเป็นลู่ลมนะครับคำว่าลู่ลมนะครับก็คือมีลำต้นเอียงนะครับ มีการโน้มเอียงไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สร้างความรู้สึกนะครับของการไหลของสายลมนะครับ ก็คือมีกิ่งก้านไม่สมมาตรนะครับ กิ่งด้านหนึ่งอาจจะสั้นหรือมีจำนวนน้อยกว่าด้านที่โดนลมพัดไปนะครับ ก็มีรากที่แข็งแรงนะครับ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของต้นไม้นะครับ ที่สูงที่ต้องสู้กับแรงลมนะครับ การใช้กิ่งแห้งหรือไม้ตายซากนะครับ เพื่อเพิ่มความรู้สึกความเก่าแก่นะครับ และการต่อสู้กับธรรมชาตินะครับเทคนิคการทำก็ต้องใช้ลวดช่วยนะครับ ดัดทิศทาง เอามาให้ชมครับสวยมาก
จาก
อ๋อจากตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้
นี่เลย
อ๋อ รู้ได้อย่างนี้เลย
อันนี้ปีไหนครับ
61 61
ถ้าต่อนี่ก็ประมาณ5 ปีใช่ไหมเฮีย
อันนี้ปี61
ผมไปใจ
61นี่ยัง61
หนึ่งอยู่
ยัง61
ปีเห็นเงินแสนแล้วอ่ะ
คือทำใน
นี่ยัง61อยู่
ในกระถางใช่ไหมครับหรือว่าลง
กระถาง
ในกระถางนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับ
ประมาณแสน
ผมว่าพี่ได้แน่นอน3 ปี
62
62นี่62เหมือนเดิม
ว่า61มา62นี่เร็วครับ
เร็ว
เพราะมันจะช้าตรงโคน
เยอะมันก็ช่วยกัน
ต้องเป็นมา
นี่63
6 ปีเรียนไม่เป็นก็ไม่ได้
เร็วเนอะเร็วมากด้วย
ทำรายละเอียดนี่ไม่นาน
ไม่นาน คือเนี่ยกระถางเดียวกันน่ะ มันต้องใหญ่กว่านี้มันต้องใหญ่กว่านี้มันถึงจะเร็ว กระถางเล็กไป
วันนี้นะครับจะพามาดูความสวยงามของบอนไซโมกเก่าแก่นะครับ อายุต้องบอกว่ามี 20-30 ปีขึ้นแน่นอนนะครับโอ้โหดูครับดอกเต็มต้นเลยนะครับนี่ครับไม้เก่าไม้แก่ที่นิยมมากๆนะครับ ทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับ นั่นคือบอนไซโมกนะครับตัวนี้ก็เป็นโมกหนูลานะครับ ที่นิยมมากๆก็น่าจะเป็นโมกหนูลานะครับ โมกลา โมกพวงโมกเวียดนามโมกมาเลโหเยอะมากนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับต้นนี้นะครับเป็นโมก หนูลานะครับที่สวยมากนะครับ ดูรายละเอียดกิ่งนะครับ บ่งบอกถึงอายุนะครับ อายุที่โอ้โหเก่าแก่มากเป็นไม้ทดนะครับ เป็นไม้ทดไม้เก่าไม้แก่นะครับ ของอาจารย์หมูนะครับกสิกรนะครับ คุณพ่อเติมนะครับเอามาให้ชมนะครับโอ้โหสวยมาก มาดูบอนไซมะขามต้นนี้ครับโอ้โหต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับของอาจารย์ทูลห้วยยางนะครับ นี่โอ้โหเกาะหินนะครับต้นนี้ก็อายุหลายปีเหมือนกันนะครับเป็น10เหมือนกัน แตกใบอ่อนสวยมากนะครับนี่ตั้งใจให้มันแตกใส่งานประกวดนะครับให้มันเขียว ใบอ่อนออกใส่งานประกวดนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงนะครับ อาจารย์ทูลห้วยยางนะครับ ไม้สวยๆหลายต้นเลยนะครับ สุดยอดฝีมืออีกท่านหนึ่งนะครับของบ้านห้วยยางนะครับ นี่ครับไม้เกาะหินนะครับมะขามเกาะหิน ก็จะมีแพมหน้าเกาะหินอีกนะครับ หลายต้นนะครับมีตะโกอีกโอ้โหนี่อันนี้ต้นนี้มะขามนะครับดูกิ่งก้านไม้เก่าแก่นะครับไม้เก่าแก่แต่ละต้นนี้มีประวัติทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ชมนะครับที่บ้านห้วยยางนะครับงานประกวดบ้านห้วยยางราชบุรี
อย่างกับไม้โบราณเลยนะ
ใบแก้วที่รากมันเชื่อมกันได้ขนาดนี้เนี่ยนะโอ้ยมันต้องอายุแบบเท่าไหร่
ครับ เป็นแผ่นหมดแล้วครับเป็นพังผืดเลย
มันต้องตื่นหมดแล้ว
แล้วที่สำคัญนั้น มันไม่เสียเลยอ่ะดูแลดีมากเรื่องกิ่งเรื่องอะไรขนาดกันเลย มันไม่เสียเลยมันยังสมส่วน
ก็ไม้สมัยก่อนเนี่ยก็เล่นกันไม่เป็นเนี่ยตอนเริ่มต้นสร้างไม้เนี่ย
ครับ
เป็นไม้กลุ่มคอธรรมดา
ครับ
เล่นไปเล่นมา
ทีนี้ที่คุณตีบอกว่ายิ่งเก่าไม้มันยิ่ง
ใช่
สวยขึ้นเด่นขึ้น
ไม้บอนไซที่ดีเนี่ย มันต้องมีอายุ
ครับ สำคัญเลยนะ
วันนั้นเขาเคยมาสัมภาษณ์บอกว่า เราต้องอายุเท่าไหร่
ครับ
ผมเคยพูดไปนะบอกว่า ไม้ที่ดูคำว่าสวยนะสำหรับเรานะ
ครับ
ควรจะต้องมีอายุตั้งแต่20 ปีขึ้น
ฮัลโหลครับผมนะครับเพื่อนๆที่นำไม้มาเข้าร่วมประกวดนะครับแล้วก็
ต้นกลางนี่ครับต้นกลางนี่รู้สึกจะสูง เมตร 70ครับกระถางก็ยาวเมตร 70ครับกระถางกว้างเมตร 20ฐานรากนะครับฐานโคนนะฮะกว้างเมตร 20เมตร 20นะครับสวัสดีครับ ต้นนี้นะครับความสูงเมตร 20ครับ กระถาง ความยาวของกระถางเนี่ยเมตร 70ครับกระถางกว้างเมตร 20กระถางยาวเมตร 70นะครับ แล้วก็ฐานกว้างเมตร 30ครับ ฐานโคนนะครับฐานโคน เอา